สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016.17 คันนี้นะครับ 2.4V เครื่องยนต์ดีเซลราคาพิเศษวันนี้นะครับ 979,000 บาท นั่นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นขายดีของร้านเรานะครับแต่ Fortuner เองก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเองเนี่ยนะครับขายแล้วก็ส่งทั่วไทยซึ่งตัว 2.4 เนี่ยก็ถือเป็นตัวที่ขายดีมากๆและตอนนี้ก็มีการปรับตัวลงตามกลไกการตลาดนะครับปรับราคาลงนะครับตามสภาพรถตามปีรถตามเลขไมล์นะครับซึ่งคันนี้เป็นสีขาวราคานี้ก็จริงๆผมก็ไม่เคยขายราคานี้มาก่อนก็ปรับตัวลงโอเคฉะนั้นแล้วนะครับราคานี้อย่าพลาดชมเลยทีเดียวผมจะพาไปชมความสวยงามของเจ้า Fortuner 2.4V สีขาวคันนี้นะครับ คันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับเพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเข้ามาขออนุญาตมารีวิวให้ชมกันนะครับก็แน่นอนว่า Fortuner รุ่นนี้ก็เป็นตัวที่มันยกเซตใหม่ทั้งหมดเลยรุ่นนี้มาออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยทั้งภายนอกภายในบล็อกเครื่องยนต์และเกียร์ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับชุดกระจังหน้าก็เป็นชุดกระจังหน้าโครเมียมรมดำนะครับชุดไฟหน้านะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ BI Beam LED นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับช่วยให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นการขับขี่ดียิ่งขึ้นนะครับชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกนะครับก็คือมีการปรับแต่งมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็โละตัว Fortuner Champ ไปทั้งหมดเลยตัวนี้เป็นตัวบอดี้ โฉมปัจจุบันนะครับแล้วก็ตัว 2.4 ก็ยังเป็นล้อแม็กสี two-tone สีเทากับสีเงินนะครับสลับกันนะครับก็คือเป็นล้อแม็กติดรถจากโรงงานล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ติดรถจากโรงงานเลยถ้าถอยมามองที่มุม 4-5 องศาพวกชุดแต่งที่เรามองเห็นผ่านกล้องอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก rack หลังคากันสาดนะครับชุดมือเปิดโครเมียมหรือชุดบันไดข้างตัวนี้เขาให้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วผู้ชมตามมาดูด้านหลังนะครับก็ผมก็ต้องยอมรับว่า Fortuner ตัวรุ่นนี้นะครับผู้ชมก็ถือว่าออกแบบมาก็สวยลงตัวใช้ได้นะครับตอนแรกผมก็เข้าใจว่าตัวที่เขาผลิต Fortuner Champ เนี่ยผมว่า Fortuner Champ ก็เป็นรถที่ขายดีมากๆเลยนะตอนนั้นนะไม่มีใครล้ม Fortuner Champ ได้นะผมบอกเลยนะแต่ว่าตัวใหม่ออกมาก็คือขายดีเลยแหละนะครับสภาพก็คือมันเรียวขึ้นมันดูยาวขึ้นนะครับอย่างตัวด้านหลังเองก็ออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายเองไฟท้ายนี่สวยเลยนะไฟท้าย LED นะไฟท้ายรูปทรงมุมแรงเลยสวยงามเลยนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวนี้แต่งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยเนี่ยหลายคนก็จะไปแต่งกันนะครับก็ไปใส่ตัวอักษรเรืองแสงแล้วแต่ใครจะไปแต่งเพราะว่าของแต่งเยอะมาก 979,000 บาทคือค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับตัวออปชั่นที่ให้มาก็คือประตูหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับสามารถควบคุมจากรีโมทนะกุญแจ smart key หรือกดที่ฝาท้ายนะครับหรือกดที่แผงควบคุมด้านหน้าได้เลยนะครับแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของ Fortuner เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเบาะ3แถว7ที่นั่งเบาะแขวนเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่รุ่นแรกเลยที่ไม่ยอมเปลี่ยนมันถือว่าเป็น signature เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner ไปแล้วนะครับถึงว่ารุ่นอื่นจะเป็นแบบพับด้านล่างพับเรียบก็แล้วแต่แต่ Fortuner ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์ราว3ตอนนะครับเย็นสบายทั่วคันอย่างแน่นอนนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับควบคุมจากแผงด้านหน้านะครับเปิดปิดจากด้านหน้าได้เลยนะครับจะมีตัวเปิดปิดนะครับตัวนี้แล้วก็พวกนี้นะคุณผู้ชมคนรุ่นใหม่ก็ชอบเล่นโทรศัพท์ก็จะมีตัวชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ ชาร์จไฟได้นะครับสำหรับเล็กเด็กแดงชอบดูการ์ตูนอาจจะเอาที่นอนปิกนิกนะมาปูตัวนี้ไม่มีพรมเหมือนคันก่อนที่ผมรีวิวนะคือเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับรถสวยเดิมหน้าหลังนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับก็การันตีว่ารถเดิมนะครับส่วนไหนที่มันมีรอยเราก็จะไปเก็บรายละเอียดให้นะครับไปขัดเคลือบสีไปเก็บรายละเอียดนะครับเปิดปิดได้ง่ายนะครับเราไม่ต้องไปดันช่วยเขานะครับเป็นระบบอัตโนมัติก็คือถ้าเราไปดันช่วยบางทีไปงัดมันอาจจะระบบมันอาจจะค้างได้นะครับคุณผู้ชม ตามมาดูด้านในนะครับสำหรับเจ้า Fortuner 2.4 ปี 2016.17 คันนี้นะครับตัวนี้ยังไม่ใช่ 17 แท้นะเพราะว่า 17 แท้มันจะเป็นดิส4ล้อใช่ไหมตัวนี้เป็นดิสหน้าดัมหลังอยู่นะครับคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะภายในตัว 2.4 นะครับก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มสลับกับสีดำนี่เลยโทนนี้เลยก็คือแบบเน้นแบบเรียบง่ายนะครับไม่ได้เน้นหรูหราอะไรมากนะเน้นแบบเรียบๆนะครับเรียบๆดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะตัวนี้ยังให้เบาะปรับไฟฟ้ามาอยู่นะปรับเข้ากับสรีระผู้ขับขี่ได้เลยนะครับให้มาคือว่าครบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนะภายในเนี่ยจอนะจอมีเนให้ด้วยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดูออปชันอื่นๆนะจุดขายรถมือ2อีกจุดหนึ่งที่เราไม่ควรจะพลาดชมก็คือในเรื่องของเลขไมล์นะครับในเรื่องของเลขไมล์ 94,000 กิโลรถปี 16 17 18 19 24 ปี 4 ปี 90,000 โลก็ประมาณปีละ 20,000 นะครับก็ตามมาตรฐานเลยนะครับตามมาตรฐานเลยถือว่าใช้น้อยนะครับตัวนี้ออปชันรายละเอียดต่างๆภายในนะครับก็อัปเกรดจากตัวเดิมขึ้นมาจากจอ 5 นิ้วเป็นจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับให้ navigator มาด้วยนะครับเป็นเมนูภาษาไทย สามารถเข้าใจได้ง่ายใช้งานได้ง่ายนะครับเส้นทางตำแหน่งเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับง่ายๆสบายๆเลยนะครับและที่ระวังก็คือ map card เนี่ยนะ map card ที่อยู่ตรงนี้นะครับต้องระวังด้วยนะบางทีจะไปแกะออกนะมันเป็นเล็กๆเนี่ยนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูก็ได้นี่ map card อยู่ตรงนี้นะครับต้องระวังถ้าเราออกจอมันก็จะดับนั่น navigator จะใช้ไม่ได้นะเป็นการ์ดเนนะไม่ใช่การ์ดเพลงการ์ดภาพนะครับนี่ระบบแอร์ก็ใช้งานได้ง่ายเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับควบคุมได้ง่ายนะครับนี่ก็ปุ่มแอร์หลังเขาย้ายมาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเพื่อให้เปิดใช้งานได้ง่ายนะครับสบายๆถ้าไม่มีคนอยู่ข้างหลังก็ไม่ต้องเปิดเปลืองแอร์เปลืองน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะบล็อกนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed แล้วนะครับคือรุ่นก่อนของ Fortuner ตัวแรก Fortuner Champ เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ speed 5 speed ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ150 แรงม้านะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับมันจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันหรือโหมด Power Mode เนี่ยสามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับนะเกียร์อัตโนมัติใช้งานได้ง่ายนะครับมีเกียร์ธรรมดาเป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยนะครับเนี่ยใช้งานได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีโหมดขับขี่แบบโหมดสปอร์ตนะ Paddle Shift นะครับด้วยการออกแบบของ Fortuner เองผมมองว่าออปชันเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ซับซ้อนใช้งานได้ง่ายแล้วก็ออปชันเขาก็ไม่ได้เยอะนะเมื่อเทียบกับรถทั่วไปในตลาดออปชันเขาไม่ได้เยอะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเจ้าตลาดผมมองว่าเป็นรถที่ดูแลง่ายปัญหาเนี่ยแทบไม่มีเลย ปัญหาจุกจิกน้อยมากนะครับคุณผู้ชมก็ต้องยอมรับว่าเขาขายดีเพราะว่าหนึ่งแหละนะครับในเรื่องของศูนย์บริการด้วยนะครับในเรื่องของความทนทานของตัวรถปัญหาการใช้งานเนี่ยมีน้อยนะครับจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยถ้าเราใช้รักษาไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่มันก็ใช้งานได้ง่ายแต่ด้วยตัวผมเองที่ผมรีวิวเนี่ยก็คือผมใช้โตโยต้าอยู่แล้วนะครับนะผมก็สามารถพูดได้เต็มเสียงเลยว่ารถเป็นรถที่ ไม่ค่อยมีปัญหาคุณผู้ชมใครอยากได้คันนี้นะ 2.4V 16.17 979,000 บาทราคานี้สุดคุ้มมากกับรถสีขาวไมล์ 90,000 โลนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจ ตามไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะตามมาดูห้องเครื่องได้เลยนะรถมือสองผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะผมจะพาดูนี่แหละนะครับดูความเดิมดูเลขไมล์ดูภายในเล็กน้อยนะครับหลักๆคนที่เลือกซื้อรถกับผมเนี่ยนะครับที่ผมไปส่งทั่วไทยเนี่ยก็คือเน้นเดิมหน้าหลังเดิมนะครับเนี่ยผู้ชมดูห้องเครื่องเลย อันนี้คือมาใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับน็อตฝากระโปรง4ตัวอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เคยมีรอยขันนะครับหรือรอยแกะนั่นก็การันตีว่าคันนี้ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับ December ปลายปี 16 นะ16 มาจด17นะครับตัวนี้นะครับ 59.60 นะครับ 979,000 บาทใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับเล่มพร้อมนะครับ book service กุญแจสำรองทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคุณผู้ชมใครอยากตอบโจทย์เรื่องรถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมัน Fortuner เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรตัวนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ท่านไม่ควรพลาดชม ไม่ควรพลาดที่จะเป็นเจ้าของนะครับสามารถจับจองได้เลยหรือโทรหาผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับหรือ add ไลน์ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ในทุกๆคลิปที่ส.ศักดารีวิวด้วยนะครับผมจะพารถสวยๆมาให้ท่านชมตลอดนะครับเพราะว่าตอนนี้เองต้องว่า Fortuner เราเยอะมากนะรอติดตามชมได้เลยตั้งแต่ตัวปี 05 จนถึงปี 2020 ผมมีขายทุกรุ่นตอนนี้ Fortuner อยากได้ทักมาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนกับ Fortuner 2.4V ปี 2016.17 979,000 บาทสวัสดีครับ